สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับแม่สายธัญชนกและน้องๆของเรานะคะ นี่คือ
โมบาย
อันนี้คือพี่สกาย
สกาย
อันนั้นล่ะคะ
เพไทย
เพไทย
ค่ะ วันนี้นะคะ อันนี้เป็นไก่ทอดนะคะ
ที่เรายันเหมือนกันเลยอ่ะ
อาจจะไม่สู้ไก่ KFC นะ
ไก่ทอดเบอร์ชิป แต่มันอร่อยมาก
ก็เป็นไก่ทอดแล้วชีสนะคะ สุกไม่สุกไม่รู้นะคะ ลุ้นกัน
กินเป็นมันนั้นแหละ
<laughs> อาจ้า มีทั้งข้าวเหนียวทั้งข้าวเจ้า
อร่อยดิ
ไปทำมันสุกแล้ว
นะคะอ้อ แล้วก็มีทั้งแกงลาวของนาแคทนะคะ
สุกแล้วพี่กาย
เพื่อไก่ทอดช็อต
เยี่ยมรสชาติอะเยี่ยม แซ่บเวอร์
อร่อยอ่ะ อร่อยเด้อ สุกจ้ะลูก
แซ่บเวอร์
มาค่ะเพื่อนกินข้าวกับเด็กๆแม่ขอข้าวเจ้าแล้วกัน มือด้วย
ก่อนจะไม่ถ่ายคลิปด้วยแล้วเนี่ยเดี๋ยวแม่จะถ่ายคลิปกินไก่เลยไปถ่ายคลิปด้วย
<laughs>
เขาอยากกิน
ปกติลูกชายจะไม่เข้ากล้องด้วยเท่าไหร่นะคะ
ด้านนอก
คนโตเริ่มรู้เรื่องหน่อย
แต่พี่กายชอบกินไก่พี่กายก็เลยอยากกินด้วย
ตัวกินไก่เหรอ ตัวถาดเอียง
อร่อยมาก
สุกจ้ะ
ตรงนี้อร่อย
อันนี้คือทอดเสร็จก็เขย่าชีส
ใช่ อร่อย
จะมาฉี่แถวนี้
มันสุกข้างในด้วยนะลูก
ใช่มันอร่อยมาก
มันก็สุก
ไม่ได้อร่อยธรรมดา
แข็ง
แฮปจ้ะ
อันนี้อร่อยจริงนะ
แม่กินข้าวคนเดียวใช่ไหมเนี่ย
เออกินอ่ะ
เนื้อสุกแหละ
ข้าวดิ
มา เอาข้าวหน่อย
ข้าวเฮีย
ดูแบบนี้มันไม่ค่อยสบายเลยอ่ะ
อยู่ตรงนี้
คนโตกินเองเป็นแล้วป้อนไหม อร่อย
หนูชอบมากเนี่ย
ไก่
ขอบคุณครับ ลองไม่ชอบเดี๋ยวแม่ไม่ทำให้กินอีกอ่ะ
นะคะ อันนี้ หนูให้
กินจามครับ
100เลย
มันเต็ม5
แต่หนูให้แม่10
ไก่ย่าง 5 ดาว
ร้อย
5 บาท ถ้าเราหนูให้เรา ถ้าให้เยอะได้ที่สุดก็ให้เยอะที่สุดก็คืออร่อยมาก
ปีกปลายจ้ะ ยังไงแม่สายขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ
เยอะ
เดี๋ยวแม่สายไปกินกับน้องๆข้างนอกก่อนจ้า ยังไงขอขอบคุณเพื่อนๆที่มาคอมเมนต์น่ารักน่ารักให้กับแม่และน้องๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
อร่อยมาก
กิน